วัดพุงก่อนลูกวัดผ่านสะดือจะต้องไม่เกินส่วนสูงหารสองเกินอ้วนลงพุงโรคเพียบยังไงแม่นั่นไงเห็นไหมไขมันอุดตันเส้นเลือดหมดแล้ววัดรอบพุงให้รู้ตัวด่วนน่ากินติดพุงถ้าจะกินต้องลดพุงก่อนยังไงแม่ เลือกกินลดทอดลดมันเพิ่มผักผลไม้ไม่เอาไข่เจียวขาหมูมีไหมได้กี่หองทอดอร่อยไหมเลือกกินลดพุงลดโรคขั้นตอนสุดท้ยทายของการลดพุงแกวแข่งแขนยังไงแม่ เท่าไหร่แกว่งแขนไปข้างหลังให้สุดแกว่งมาข้างหน้าให้ผ่อนเริ่มแกว่งแขนหนึ่งในวิธีรถพุงแต่ถ้ามีพื้นที่มากควรเลือกการเดินไม่มีพุงแล้วดได้เลยไหมแม่ได้เลยลูก <c oughs> ไม่อ้วนลงพุงออกมาแล้วชีวิตก็รอดปลอดภัย